หนูจะถามพี่ว่าพี่ไปทำอะไรมาทำไมน้ำตาลขึ้น180ก่อนหน้านี้พี่กินแบบไหนคะ
ก็กินกลางคืนด้วย
กินอะไรนะ
กินกลางคืนก็กินกาแฟด้วย
กินดึกกินดึกกินมื้อดึก
หวานก็ไม่ค่อยได้กินนะนานๆนานๆจะกินที
หวานไม่กินกาแฟนี่ โอเคกาแฟนี่กาแฟอะไรคะ
ขนมปัง
ขนมปังโอเคกินวันละเท่าไหร่คะพี่
ขนมปังไม่ได้กินทุกวัน
อืมน้ำโค้กน้ำอัดลมกินไหมคะ
บางที บางทีเดือนนึงกินประมาณ2 ครั้งบางทีก็3 ครั้งขนมปังนะ
อืม
ก่อนที่น้ำตาลจะสูงช่วง
ร้อนร้อน
ไปกินโกแก่
โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่ลดราคาโปร
<laughs> ลดราคาโอ้ย
โมชั่นไง
โปรโมชั่น
กินทุกวัน
เราเป็นเหยื่อทางการตลาดนะเนี่ย <laughs> แล้วไงต่อ แล้วพี่กินน้ำโค้กไหม
แล้วก็มันก็มาน้ำตาล260จากที่100กว่ามาตลอด
เป็น260เลย
ก่อนหน้านั้น260แล้วก็มาลงเหลือ185ลงนิดเดียว
อืม อืมแล้วพี่กินน้ำหวานหรือว่ากินกาแฟอะไรไหมคะ
น้ำกาแฟกินอเมริกาโน่ตอนเนี้ย ก่อนหน้านั้นกินกาแฟ
ก่อนหน้านั้นตอนที่น้ำตาลสูงอ่ะหนูถามพี่มา
เนสกาแฟคาปูชิโน่
กระป๋อง
มา
กระป๋องเนสกาแฟคาปูชิโน่
ชงชงชง
ชงกินอร่อยหวานมันเค็ม
อืม
อร่อยเหลือเกิน
เข้มหวานมัน
เค็มหวานมัน
ส่วนมากจะกินเข้มหวานน้อย
เค็มหวานน้อยแล้วก็ยังเจอน้ำตาลสูงได้เนาะพี่เนาะ เออเพราะ
กินเข้มหวานน้อย
ก็ยังน้ำตาลสูงจาก200 กว่าลดลงเหลือ 180ละอืม
แล้วนี้น้ำ ก็เลยคุยกับหมอก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นกินอเมริกาโน่ก็ได้ครับเพราะมันไม่มีครีม
อืม
เพราะว่ามัน ไม่มี ไขมัน
โอเค อันนี้คือชีวิตที่ผ่านมา
เออ
มันทำให้น้ำตาลพี่ขึ้น200กว่า ตอนนี้เก่งมากที่พี่ทำได้ลด180แล้ว
อืม
แต่ปัญหาที่มันทำให้ขึ้นตาเนี่ย มันเจออยู่ตรงที่ว่าน้ำตาลสะสมพี่10กว่า เนาะซึ่งตรงเนี้ยหนูมองว่าเราจะทำยังไงให้น้ำตาลพี่ลดอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน